นี่สายลุงค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่เราต้องถ่ายตรงสะพานนะปอตรงต้นโพ
งามบ่งามบ่ แล้วทำไมมันไม่ถึงสักทีอ่ะ
ก็ขับช้าไงตอนนี้
เออไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย
ก็อยู่ตรงเขาต้มไง
นี่ ดูสิมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะ
แม่ไม่รู้จัก เฮ้ยเราขึ้นสะพานเอ้ย
ไม่ถึงสักทีสายลุงอ่ะเออ
ตรงสะพานน่าจะโดนบังใส่ลุง
น่ะดู
ใส่ลุงน่าจะโดนบังอ่ะทุกคนดูนะคะ
ใช่ใช่บันบางไปแล้วอ่ะไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไม่ไงไม่ได้บังไม่ได้บัง
อุ้ยบุญสวยมากเลย
เออเราขึ้นไม่ได้
เลิศสเลนแตนเลย
เออแม่บังหนูมองไม่เห็น
เลิศสเลนแตน
โอ้แม่
ไม่เห็นแล้วอ่ะอุ้ยสองอันน่ะนู่นน่ะอันนู้นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เห็นไหม
โอ้โน
เออ
ใช่สวยอ่ะ
มีสองอันค่ะทุกคนแต่ว่าไอ้นั่นไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่
อาป้าขับขับ
อยู่ไกลมากเลย
รู้แต่ว่าไม่ใช่
นู่นเห็นไหมมีสองอันค่ะทุกคน
ว้าว
มีสองตัวด้วยมีสองตัวแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
สวยมาก
ไหนเห็นไหมคะทุกคนมีสองตัวค่ะทุกคน แต่ว่าไอ้ตัวหนึ่งไม่ค่อยเห็นโอ้ย
นี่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  ดูดิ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 
อุ้ยพอแล้วกูจะ
อยู่มันก็สั่นเองเขาก็แล้วนะมันไม่ได้สั่นอยู่มันก็มาสั่นเฉย ใครอะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี วันนี้น้องเมย์ก็มาตามขนมจีนกุ้งสดนะคะ
ทำดีๆ สวัสดีค่ะดีๆ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเมย์ก็มาทำตำกุ้งสดนะคะ
เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องชื่ออะไรนะช่อง YouTube
YouTube น้องเมย์พี่ออมสินใช่ไหมคะ
สองพี่น้องขึ้นต้น
สองพี่น้องค่ะทุกคนสองพี่น้องพี่เมย์พี่ออมสินนะคะ
น้องมีพี่ออมสินเฮ้ย เริ่มใหม่ ตายละ
รับก่อนไปแม่ให้ไม่รับโทรอย่างนั้นแหละ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไม่มีอะไรมาก
อุ้ยทำไมไวจังเลยยั่วยั่วยั่วเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้า
เอาทำไมไม่ใส่จานทำไมถึงใส่ถ้วยเอาเหยาะเลย
กระเทียมตำไม่ละเอียดอีก
ก็เคี่ยวไปเลย
บน
เคี่ยวไปเลยเคี่ยวไปเลย
มันมันเป็นแบบนี้
ก็แบบนั้นแหละยามจะเอาอะไรมากมายมามาดูดิมาดูดิซีเป็นยังไง ยกมาดูใกล้ๆสิคะ
สีไม่เผ็ดแต่ว่าใส่พริกไปเยอะมาก แต่ดูทรง
ว้าวทุกคนนี่
ดูทรงไม่เผ็ดเลยนะคะ
อืม ชิมดูได้ไหม
เนาะ แพ้แล้ว
แซ่บ อืม แซ่บเวอร์พี่น้อง น้ำจิ้มแบบ ส้มตำ กุ้งน่ามาจุกๆเลยพี่น้อง
กินกุ้งดิบได้เนี่ย ใหม่ๆสดๆเลย มาเด้อพี่น้องมากินกับน้องเมย์เด้อ